ขุมพลังที่2ครับนะครับพลังแห่งความฝันนะครับพลังแห่งความฝันหรือการตั้งเป้าหมายนะครับ คนที่ไม่มีความฝันก็คือคนที่ไม่มีพลังหลักลอยลอยไปลอยมานะครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ นะครับไม่ปรารถนานะครับไม่ปรารถนานะครับความฝันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้านะครับความฝันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าความฝันมันก็จะมีหลายแบบครับมีฝันกลางวันฝันกลางคืนนะครับฝันถึงเลขเด็ดอะไรเงี้ยฝันถึงงูรัดเอาไหมครับ ไม่ปรารถนานะครับไม่ปรารถนานะครับแต่ความฝันในที่นี้นะครับขอให้เป็นความฝันที่ใหญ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 ่ต้องใหญ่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 นี่เสียงผมครับอย่างนี้ใหญ่ครับความฝันที่ใหญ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 ่อย่างนี้ใหญ่ไหมครับ เอาละครับความฝันที่ใหญ่นะครับถ้าฝันเล็กดูนะครับถ้าผมตั้งเอาละครับ ทางนี้นะครับตั้งเป้าหมายไว้เดือนละ10 ล้านเรามีความฝันไว้10 ล้านอยากมีรายได้เดือนละ10 ล้าน ทางนี้นะครับขอโทษทีทางนี้ผมตั้งเป้าไว้ 1,010,000 บาท ท่านเวลาเจอปัญหา เจออุปสรรคเจอคำปฏิเสธเจอแดดร้อนฝนตกนะครับเจอปัญหาต่างๆประเด็นดังเข้ามาในชีวิตเรา คิดว่าปัญหาเหมือนกันไหมครับระหว่าง10 ล้านกับ 10,000 เหมือนไหมครับ คิดว่าใครจะผ่านได้ครับ10 ล้านผ่านได้นะครับ10 ล้านผ่านได้เพราะอะไรครับเพราะเป้าหมายมันใหญ่มากไอ้ปัญหาลูกค้าปฏิเสธนิดเดียวรู้สึกไงครับ จิ๊บจ้อยทำไมครับไปหาคนใหม่สิครับ นะครับนกตัวไหนไม่ร้องเพลงทำไมครับ หานกตัวใหม่ไม่ใช่นกตัวเดียวที่ร้องเพลงเป็นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับหานกตัวใหม่เอาละครับพอความฝันใหญ่นะครับสังเกตนะครับถ้าความฝันของท่านเล็ก ปัญหา ใหญ่ ใช่ไหมแต่ถ้าความฝันท่านใหญ่ เป็นไงครับปัญหาเป็นไงครับ เล็กนิดเดียวนะครับแต่ถ้าความฝันของท่านใหญ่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 ที่สุดเลย เป็นไงครับปัญหาเป็นไงครับ หายไปเลยนะครับเวลาปัญหาวิ่งเข้ามาหาท่านนะครับมันเป็นเพียงแค่ลมผ่านผิวกายแค่นั้นเองมีความหมายไหม ไม่มีความหมายสำหรับเราจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความฝันจึงสำคัญนะครับเห็นด้วยไหมครับ ดังนั้นความฝันจึงเป็นพลังหล่อเลี้ยงให้เราก้าวไปข้างหน้าให้เราผ่านความอุปสรรคไปให้เราผ่านสิ่งที่เราต้องข้ามไปเพื่อความสำเร็จนะครับขุมประการที่3นะครับเดี๋ยวก่อนนี่ครับความฝันของผมผมจะไม่ประกาศเลยนะครับความฝันของผมนะครับผมมั่นใจว่านะครับวันนี้เราทำที่เชียงใหม่นะครับจุดเริ่มต้นจากเล็กๆนะครับแต่ทิศทางถูกต้อง จริงจำได้ไหมครับวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วนะครับใครเร็วกว่าเร็วไปนะครับ ชัยชนะนะครับชัยชนะเส้นชัยไม่ใช่มีไว้สำหรับคนที่หนึ่งเพียงคนเดียว แต่เส้นชัยมีไว้สำหรับพวกเราทุกคนที่อดทนเพียงพอเห็นด้วยไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้นะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับดูนะครับพลังที่กี่พลังนะครับ3นะครับพลังที่3พลังแห่งการตัดสินใจนะครับบางครั้งความฝันก็วาดไปแล้วนะครับวาดเรียบร้อยแล้วเชื่อก็เชื่อแล้วนะครับแต่ไม่ลงมือทำสักที ความฝันเป็นจริงไหมครับ ไม่จริงเลยไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับอยู่ที่การลงมือทำนะครับการลงมือทำแบ่งแยกระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่เหลวออกล้มเหลวออกจากกันนะครับการลงมือทำแบ่งแยกระหว่างคนที่วาดวิมานในอากาศกับคนที่สำเร็จออกจากกันดร.อัลเบิร์ตเกย์เคยกล่าวไว้ว่านะครับคนที่สำเร็จจะยินดีทำนะครับในสิ่งที่คนที่ไม่สำเร็จไม่กล้าทำเขาบอกว่านะครับไม่ใช่ทำไม่ได้แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ทำเพราะฉะนั้นนะครับการลงมือทำสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านฝันอย่าให้ฝันนั้นอยู่แค่วิมานในอากาศนะครับเราต้องเอาความฝันของเรามาลงในมือลงมือทำ action ทำให้มันเป็นความจริงทำความฝันให้เป็นความจริงนะครับและประการที่4ครับขุมพลังที่4คือการทำงานเป็นทีมเวิร์คครับเป็นทีมนะครับเราจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับในธุรกิจเครือข่ายเพราะชื่อมันก็คือเครือข่ายนะครับครับคุณแม่ผมชื่อเครือพิษนะครับ แต่ที่จริงคือเครือข่าย network ครับการทำเครือข่ายครับเราทำคนเดียวได้ไหมครับ ทำไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับทำคนเดียวก็เหนื่อยตายสิรถเสียผมสมมติว่ารถ10 ล้อเสียเลยครับ10 ล้อเสียเราเข็นรถคนเดียวไหวไหม ถ้าเข็นสัก100 คน200 คนได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้นะครับการทำเครือข่ายคือทำงานเป็นทีมครับตอนนี้เป็นช่วงอะไรครับ ฟุตบอลโลกผ่านไปแล้วนะครับฟุตบอลโลกรู้จักเดวิดเบคแฮมไหมครับไม่ได้ลงเลยนะรู้จักโรนัลโด้ไหมครับ ครับซุปเปอร์สตาร์ต่างๆคนเดียวชนะไหม ชนะไหมครับ สำคัญที่ทำไมครับ ทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นทีมนะครับทีมงานที่สำคัญมากนะครับแต่ทีมงานของเราการทำงานเป็นทีมมันแตกต่างนะครับความสำเร็จของเราแตกต่างกันกับการทำงานที่อื่นนะครับการทำงานที่อื่นนะครับถ้าท่านสำเร็จขึ้นมานะครับ1 คนจะต้องมีอีกจำนวนคนจำนวนหลายๆคนต้องตกต่ำหรือด้อยลงไปจริงด้วยไหมครับเห็นด้วยไหม แต่ของเรานะครับวันหนึ่งนะครับ มีดาว ดวงหนึ่งที่จะดับบนท้องฟ้านะครับ แต่จะมีดวงดาวอีกจำนวนมากนะครับที่ลอยขึ้นมาประดับบนฟากฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วนพลังสุดท้ายนะครับนี่คือสี่ พลังใช่ไหมครับพลังที่หนึ่งคือพลังอะไรครับ พลังความเชื่อพลังที่สองครับพลังความฝันนะครับพลังที่สามครับ การตัดสินใจพลังที่ 4 คือการเป็นทีมสุดท้ายคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับพลังแห่งความรักครับ พลังแห่งความรักนะครับความรักเนี่ยเป็นพลังที่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งใดก็ได้ภูเขาทั้งลูกก็ย้ายได้นะครับหรือนะครับทำอะไรก็ทำได้ขอให้มีพลังแห่งความรักนะครับพลังแห่งความรักจะพาเราไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าท่านทำงานนี้เพียงเพื่อตัวท่านเองนะครับพลังของท่านจะมีแค่ขีดจำกัด แต่ถ้าท่านทำเพื่อคนที่ท่านรัก นะครับท่านจะมีพลังที่เรียกว่าพลังไร้ขีดจำกัด Unlimited Power ซึ่งอยู่ในหัวใจนะครับ ในขณะที่ท่านตั้งเป้าหมายแล้วระหว่างทางที่ท่านเดินไปท่านต้องฝ่าด่านนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคำส่อเสียดนะครับคนเบียดเสียดเราพูดส่อเสียดเรามากมายนะครับพลังนะครับคำส่อเสียดนะครับหยาดเหงื่อนะครับน้ำตานะครับอุปสรรคนะครับและความล้มเหลวท่านต้องผ่านความล้มเหลวไปได้ครับเพราะอะไรครับความล้มเหลวหมายความถึงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางไปจนถึงจุดสุดท้ายแห่งความล้มเหลวที่ตรงนั้นนะครับคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครับ ครับนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับท่านจงใช้พลังแห่งความรักนะครับแล้วเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จด้วยกันทำเพื่อคนที่ท่านรักนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนพพิชญะ ศูนยคณิตด้วยครับ สุดยอดมากนะครับในวันนี้ ผู้นำของเรานะครับ